มาเด้อพี่น้องตำแตง ตำแตงไข่เค็ม น้ำเศร้าลงไป อืม โอ้ย บ่เอาซ้อนดอกเด้อพี่น้อง เอามือนี่ล่ะ เผ็ด ใส่มือมันค่อยแซ่บ นะจ๊ะ อืม เผ็ด อืม ยอดผักขาอวดอวบอวบ ยอดผักขาเจ้าของ ปลูกเองค่ะ ปลูกเองแซ่บๆ มือหยุ่มเลยพี่น้องเอ้ย มือเลยเด้อนี่อย่าอย่าดราม่าเด้อว่าเอามือเด้อ อืม สะออนผักขา ถืกฝน งามแฮง ใส่ไข่เค็มหน่อยหนึ่ง อืม เผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดตาแจ้ง ขนมจีนถาดหน่อยหนึ่ง กินผู้เดียวล่ะค่ะ พาไปพ่อใหญ่ไปหาหมอมาแล้วก็ มาตำแตงกินข้าว บ่ได้เอิ้นหนูจัน อืมยอดอัวๆเหลี่ยมๆมันริ้วเลย หายก็กินนั่น ผักเกษตร แซ่บกว่าผักเกษตรเด้พี่น้องนี่ผู้ใดบ่เคยกินกินเด้อ ใครที่ยังไม่เคยกินผักชะอมดิบๆกับส้มตำ ลองเบิง มันสิมันริ้วเข้ากันเลย แซ่บแฮง อืม เผ็ด อืม รถสายยาว รถสายยาวคือรถอะไร รถสายยาวคือรถดูดซ่วม เผ็ด เผ็ดจ้ะเผ็ด